Gen เริ่มต้นเลยอ่ะจนถึง gen ที่สาม
การลาบูบูครับ
เหมาเลยไปขายต่อสี่หมื่น
โอ้เนี่ยน้องเขาจะเดิน
โอ้ยน่ารักว่ะ
เนี่ยเอ
โอ้ยน่ารักมากเลย
อเนี่ย ออกขายมันเป็นตัวพวกนี้หมดเลยมันเปลี่ยนหน้าเนี่ย
เออก็เล่นแบบทามากอตจี้อ่ะ
นึกว่าสุ่มแล้วไม่ชอบก็เปลี่ยนกล่อง สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
Mega Plaza สะพานเหล็
สะพานเหล็กวนเวียนแถวนี้แหละเพราะฝนตก
ก อ่าอ่าใช่เรา
<laughs> พวกเราส่งแรงใจให้กับพี่พี่พี่น้องทางภาคเหนือนะครับ
ใช่ พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวภาคเหนือข่าวเราเห็นแล้วแบบโอ้โหแบบ
เออเจ้าเนาะอ่า
วันนี้เราพวกเราก็พามาอัปเดตของกันหน่อยหรือว่าแนะนำเพื่อนๆกันหน่อยอาจจะไม่ได้เข้าร้านประจำของเราบ้างเป็น showcase บ้างอ่าเราอาจจะไม่เคยได้ถ่ายเลยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาดูว่าที่
อ่า ถูกต้อง
Mega Plaza สะพานเหล็กเนี่ยมันมีร้าน showcase หรือว่าร้านแบบขายของสะสมที่ไม่ใช่แบบพวกกล่องสุ่มอะไรยังไงบ้างเราก็จะมีแบบโซนที่มันเป็น art toy กล่องสุ่มเปิดโซนใหม่อยากดูกันแล้วก็กด subscribe พวกเราก่อนกดแล้วก็ไปดูพร้อมพวกเรากันได้เลยนะจ๊ะ
อ่า เราทำราคาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ตรงที่ชั้นหก
แอบวุ่นวายหน่อยๆนะน่าจะพวก feel card อะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
โอ้นี่ของแบบ ของเก่าเก็บมากนะเนี่ย
มันเป็นสติกเกอร์สมุดสมุดสมุดสะสมสติกเกอร์สมัยก่อนอ่ะ
ใช่ อ่าใช่สติ๊กเกอร์หมดเลยนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยเพราะปกติมันจะมาเป็นขาวดำถูกปะ
นี่มันเป็น art เก่าหมดเลยเนี่ยเพราะว่า art art ในในในภาพยนตร์ซีรีส์เลยอ่ะ
อืม art เก่า หมดเลย ใช่ปัจจุบันนี้ไม่เป็นอย่างนี้ละประมาณนี้
เลโอเนี่ยเขาเขาไม่เขาไม่ได้มาจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด
มาจากดาวอะไรพี่
เขาเป็นดาวดาวอีกดาวหนึ่งเว้ยไม่ใช่ดาวไม่ใช่มาจากดาวอุลตร้าเว้ยเนี่ยโซฟี่เขาเป็นอุลตร้าแมนตัวที่เป็นพี่ใหญ่อันนี้คือมันไม่ได้หนังสือเก่านะแบบใหม่แล้วและไอ้ตัวนี้คือยอดนิยมเลย
อ๋อ อุลตร้าแมนฮาโร่นี่โปเกมอน
โอ้โหนี่เก่าจริงเออนี่เก่า
มันจะมีแบบว่าที่เป็นตัวเลขแล้วก็เป็นตัวอักษรด้วยให้เก็บโปเกมอนตามเนี้ย
คุณเปิดระวังระวังหน่อยนะ
ได้ได้นี่ไงเนี่ยสภาพอย่างสภาพนี้เลยเก็บได้อยู่สองสามหน้าแล้วก็หายแล้ว gen เริ่มต้นเลยอ่ะจนถึง gen ที่สามอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่เพราะฉะนั้นหนังสือมันเลยหนาหน่อย
อ๋อ โกจิต้า
อ่า
การลาบูบูครับ
เหมาเลยไปขายต่อสี่หมื่น
โอ้
นี่เลยอย่างหนึ่งที่ยุคผมต้องมีเนี่ยอันนี้เซนเซย่าเนี่ย
เซเซย่า
อันนี้จะเป็นแบบว่าหลายๆตัวเลยมันมีทั้งตัวร้ายตัวดีในยุคนั้นอะไรเงี้ยโกคอร์สอะไรก็ว่าไป
ไอ้แก๊งนี้ไงไอ้แก๊งบอลเซนเนี่ย
อ่าบรอนเซน
วันนี้ร้าน สี่จุดศูนย์ Collector โลเลซินนี่
โอ้นี่โลกะโลกะแบบว่าไม่เก็บของแล้วเนี่ย
อันนี้ของแบบเหมือนหลุดมาจำอันนี้เท่าไหร่ครับ
ผม
เซลล์กี่วันครับผม
จะหมดไหม
ตลอดชีพ
ตลอด
เซลล์จะแบบ
เซลล์แบบจำทุนไม่ได้ก็ไม่ขาดทุนอ่ะ
โอเคโอเคของเซลล์
นะ ช่วงนี้ขยันร้อนร้อนตังค์
ตามที่หน้าเพจ สี่จุดศูนย์
เพจตรงนี้คือมีลูกค้าจองหมดแล้ว
เฮ้ยนี่นี่เซลล์ด้วยนี่เซลล์เซลล์นี่วิงกันดั้มอ่ะเอ้ยไม่ใช่ฟรีดอมอ่าฟรีดอมอะไรอะ
ฟรีดอมฟรีดอม โดเรมอนอ่า
เลมอน
ตุ๊กตานี่ก็เจลเหรอ
ห้าสิบบาทเอง
แต่เจลหมดนะน่ารักดีนะเนี่ย
เออเซลล์สองร้อยบาทเลย
ใช่
สองร้อยบาทเอง
เซนดิโอดาวานะครับ
อ่าน้องโชจันที่เราไปที่ฮ่องกงแล้วแบบ
อ่า ก็เป็นตัวเด่นอยู่ที่นู่นนั่นแหละใช่ไปไปฮ่องกงไทยก็ต้องรู้จักน้องสามสาวพับพับ
อ่า หนึ่งพันสองร้อยบาทได้สามตัวตกตัวละสี่ร้อยบาท
โอเคตอนนี้เราอยู่ชั้นห้า
อ่ะชั้นห้าแต่ผมบอกว่าตอนนี้ชั้นห้ามันมีโซน art toy เปิดใหม่ร้านเปิดใหม่ตรงนู้นเต็มเลยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูกัน
ตัวอะไร อยากเทวทูตปะ
อันนี้มันคือเออเดี๋ยวมาพูด มันเป็นลายซีรีส์ของพามวันนะเป็นของคิวตี้วัน
อ่าที่มันจะทำเหมือนตุ๊กตาปะ
อ่า
feel feel นั้น
ที่เป็นตุ๊กตาที่มีซิปอ่ะไอแต่เทวทูตตัวนี้แม่งน่าโคตรน่ารักเลยดูข้างหลัง
อืมแต่จริงๆมันน่ากลัวมากนะถ้ามองมันดูในซีรีส์เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็น่ากลัว
เอ้ยมันไอตัวตัวนี้มันโหด The Amazing Spider-Man ภาคสอง
เออ
limited หนึ่งพันห้าร้อยชิ้นทั่วโลกอ่ะอ๋อดูดิร้านป้าเล็กอ่าถ้าจำจำคลิปที่
ใช่ เราถ่ายเราเจลนะ
มีงานมีงานเซลล์ข้างบนเนี่ยเราจะจะเจอป้าเล็กประจำเลยตัวนี้ผมชอบมาก
อ๋อ
มันเดินได้นะเว้ยเนี่ยน้องเขาจะเดิน
โอ้น่ารักว่ะ
เนี่ยเออ
โอ้น่ารักมากเลย
ไง ยังไง
อ๋อมีแล้วเป็นแมวแบบเดียวเหรอ
อ่าเป็นแบบแต่หน้าหน้าเขาจะไม่เหมือนกันเนี่ยว่าเออ
อ๋อหน้าเปลี่ยนอ่า อ๋อทุกคนต้องอยากได้ตัวนี้แน่เลยอ่ะ
เป็นสิงโตอะเออ
เออเหมือนสิงโตของร้านป้าเล็กก็จะมีของแบบของค่อนข้างไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่นะ
อ่าของเยอะของเยอะ
เนี่ยไอไอตัวเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนเท่าไหร่เหมือนกันอืมใครเป็นบี
เออเห็นไหม
แล้วก็ใครอยากได้อ่ามากะลอง
มักกะลอนมักกะลอน
มากะลองที่ร้านป้าเล็กมีนะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงนะอันนี้ไม่มีนะเนี่ยหลายๆร้านไม่มี
แปดร้อยเก้าสิบบาท เอ้ซุ่มดิเนี่ยซุ่มดิ
ซองน้อยนะซอง
เออ ซองละ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบบาทได้เท่าได้กี่ตัว
ไม่รู้อ่ะน่าจะ
น่าจะสามป่ะ
สามเอ้ยมันเหมือนได้หมด ได้เยอะเนี่ย
เอออันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
เนี่ยน่ารักมากเลยตัวเนี้ย
เออบอสซอมน่ารักมากเลย
เออ
อันนี้มันมีครบทุกตัวเลยป่ะอยากแถมสมาชิกสมาชิกใหม่ให้ด้วย
เออลองดู มี มีมี secret ด้วยแบทแมนอ่ะ
อันนี้อันนี้ที่บอกว่ามาพร้อมรถถูกป่ะ
มาพร้อมรถ
นี่มันจะเป็นประมาณนี้ถ้าจำมันได้
ข้างๆตรงนี้
ก็จะเป็นแต่ละปีอะเวอร์ชันเวอร์ชันของหนังแต่ละเรื่องแล้วก็มีรถให้น่ารักจัง
โชจันโชจัน
โชจัง แล้วก็มีนี่ใครชอบจินจังก็นี่เนี่ยมีชินจัง วี สาม นะ
อ่า
มันมีหลายตัวเลย
อ่ามี วี สาม มีเป็นตัวกิกกี้ด้วย
วีสามตัวใหญ่ไปเรื่อยเลย
มันมากับกล่องกล่องหกเหลี่ยมสีเขียวนั่นปะ
เนี่ยกล่องไอ้กล่องคล้ายๆช็อกโกบีฮะตัวใหญ่นะ
ตัวนี้คือตุ๊กตาผ้าเหรอ
เออเนี่ยดูดิ
โดยปกติ original น้องดีมูก็น่ารักอยู่แล้วเป็นทุนเดิมใช่ไหมพอมาเป็นอย่างเงี้ยยิ่งน่ารักเข้าไปอีกอ๋อน้องจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ร้านนี้เดินมาปูจะเจอของมูก่อนเลยไอตัวพระถังซัมจั๋งกับพระพระยูไลนี่เห็นปะ
อ๋อ
โอ้
ซีรีส์เดียวกันปะหรือว่าคนละซีรีส์
ย คนละอัน
คนละ
เออคนละอัน
คนละค่ายอ่า
วันนั้นผมจุ่มไปได้ตัวได้เจ้าแม่กวนอิมเขามีโชว์น้องซีก้าเต็มเลย
น้องซิ ผมชอบน้องซิก้าที่เป็นแฝดอะดูน่ารักดี
เออ
ถัดจากน้องซิก้าก็จะเป็นฮิโรโนะมันแถวนี้คือแถวแห่งความเหงาอะ
มันเหงาทั้งวันเลยนะ
เออ
ศิลปินเองอ่ะเขาเขาสะท้อนเรื่องของความแบบเวิ้งว้างหรืออะไรทั้งอย่างอ่ะถ้าที่ผมจำได้นะไอ้ตัวผีน่ารักเพราะว่าเขาจะได้น้องผีตัวข้างบนอ่ะเออ
อ่า อ่าน้องผีข้างบนด้วยใช่ไหม
นี่ห้อง เอ ห้าสี่สองเฮ้ยเราเจอแต่คนหน้าคุ้นอ่ะเออเนี่ยอ๋อน้องเขามาทำงานตรงนี้
Boxy Toy อะค่ะ
Boxy Toy อ่าเซตไคจูไง
เอออ๋อเหรอ
เออเซตไคจู
น่ารักนะ
อ่า
เฮ้ยอันนี้ไอ้อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อันนี้สติท
เออ
ดู
แบบมีเป็นงาน art นะเนี่ยเขาแบบมีเป็น statue เปล่ามีเป็นอะไรเงี้ย
เป็นแบบพวก sculpture
เออเออเออน่ารักดีอะ
ไอ้นี่มิมี่มิมี่นี่คือเยอะมากจริงๆอ่ะซีรีส์ของมิมี่อ่ะผมว่าคุ้มเพราะว่า
ตัวใหญ่
ได้ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ texture แต่ละแต่ละซีรีส์ของเขาดูดิมาเต็มงั้นเลยนะคือพอปเพิบโอ้โหดูตัวน้องตัวมังกรเดี๋ยวมีมังกรมาให้ด้วย
อ่า ใช่
โอ้โหจำชื่อไม่ได้แต่น้องมันดูน้องมันน่ารักอ่ะเออเนี่ยไอตัวที่อยู่ในบ้านเห็นปะ
อืม เออน่ารักดีนะ
น่ารัก Boxy Toy อ่าซอยสี่โซน
บอกซีทอยเข้ามา
เอ
ใช่เข้ามาปุ๊บถึงเลยไดโอรามาปะ
เป็นเออไดโอรามาเป็นแบบเหมือนเป็นฉากต่างๆแล้วเอาไปประกอบเองอ่านี่อยากได้ฉากไหนซื้อไปได้เลยอันนี้อันนี้เป็นตัวพิเศษเหรอครับ
อ่า ใช่ใช่
ใช่ค่ะ สีไม้อะค่ะ
เป็นสีไม้อ๋อ
อ๋อไม่ได้ทำจากไม้เหรอครับ
ไม่ใช่
อ่าไม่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 
หมอ อันนี้ผมก็ชอบนะมันจะไว้คั่นหนังสืออะไอ้พวกเนี้ยข้างในมันจะเป็นโมเดลแบบเป็นโลกต่างๆอะไรเงี้ยแล้วแต่นะมันจะมีหลายอันมากเลยนอกจากเทพนิยายจีนก็มี
อ๋อ อันนี้มันคือรูป ทรี ดี นั่นแหละ
ใช่ดีดีครับก็
สำหรับโซน art toy เปิดใหม่เราพามาให้ดูประมาณนี้ก็คือเดินตรงมาเลยโซน
อืม
A ทะลุตรงไปเรื่อยๆปุ๊บทั้งซอยเลย
ใช่ใช่
ด้านหลังนี่ทั้งซอยเลยลงจากชั้นห้ามาตรงบันไดเลื่อนเราก็เจอร้านเนเวอร์แลนด์
Neverland
เราจะไปเจอตามงานอีเวนต์ประจำเลยคืองานของเขาจะมีพวกเนก้าพวกงานเนก้างานสยองขวัญงานอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า งานหนังด้วยอันนี้บอกเพื่อนๆก่อนว่าเนก้าก็เป็นอีกหนึ่งค่ายตัวเต็งนะ
อ่า
ถ้าใครนึกถึง ที ซีโร่ไทยนึกถึง Hot Toys ต้องมีเนก้าติดมาด้วยบางที
แต่ว่าเนก้าเขาจะเป็นสเกลเล็ก
การ์ตูนเก่าพี่ทั้งหลาย แล้วก็แพ็คเหมือนแบบของคล้ายๆของเล่นวินเทจอ่ะ มีหลายตัวนะ มี จี ไอ.
นี่เนี่ย นี่
Joe Army of Dead Lightyear อะไรเงี้ย
นี่จี ไอ Joe แบบแบบยุค
ยุคเก่าอะ
ยุค วินเทจอ่ะ
เอออันนี้คือ Pennywise Original ก่อนที่
อ่า
Bill Skarsgård จะมาเล่นนะ
อ่าเฮ้ยไอ้ที่น่าเก็บอ่ะคือไอ้คือของไอ้พวกเนี้ยผมซื้อไปอ่ะผมก็ไม่แกะนะ
เออ เออ ไม่แก่
คือมันเป็น art ได้แบบ
วินเทจอะมันล้อของเล่นเก่าอะ
เออไอ้เหี้ยมันน่ามันคือ
เออ
collectible เลยเว้ย
ใช่ใช่ใครชอบของเล่นแบบว่าฝั่งอเมริกันอะก็จะกรีดร้านนี้เยอะนะ
โอ้โหใช่ Teenage Mutant Ninja Turtle อ่านินจาเต่า
เออใช่ นินจาเต่าอะแหละ
อ่านี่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 มาเต็มเลยครบเลย
มีมีครบเลยเนี่ยสี่ตัว
นี่ ราฟาเอลโดนาเทลโลกอริลล่า
มีก็อดซิลล่าด้วย
ไอ้เหี้ยวัดท่า
คือจะบอกก่อนนะว่า
โอ
detail มั้นก็ไม่ได้แบบสู้ตัวขนาดนั้นนะ แต่ว่าจริงๆ detail มันดีนะเนี่ย
ไม่ไอไอของพวกนี้มันไม่ใช่เป็นต้องอิงดิคือเขาเขาทำมาเพื่อให้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนโมเดลยุคเก่าอะ Power Ranger โอ้โหนี่เอาไม่มีตัวสีแดง
เออ สีแดงน่าจะหมด ผมว่าคนซื้อน่าจะเยอะ <laughs> ไอเนี่ยผมผมชอบตัวนี้นะมากมากกว่าตัวสีแดงอีก
เออแล้วก็มีตัวสีขาวนี่เห็นปะ เอเลี่ยนภาคสามเนี่ยเอเลี่ยนภาคสาม
เออ เนี่ยเอเลียนภาคสาม
นะ
นี่จากเรื่องเอเลียน
ใครที่ไปดู โรมูลัสมาเอเลี่ยนโรมูลัสมาแล้วอินอยากได้ figure ร้านนี้แม่งมีเพียบ
เอเลียน อ่า นี่เลย มีหลายลายนะอันนี้ มีตั้งแต่ก็อดซิลล่าเลย
อ่า
แล้วก็
มีก็อดซิลลาคองเลยเลย
เออมีก็อดซิลล่าของมันจะทำเป็นการ์ตูนอ่ะ
เออ
น่ารักดี
เออแล้วแบบล้อเลียนไดโอรามาตอนคองสู้กับกอซิลล่าไง
เออนี่คือตู้ไฮไลท์ของเนเวอร์แลนด์เลย
งาน figure ที่มันเป็นสเกลไม่ใหญ่
อ่าใช่
อ่าแต่ว่าเขาทำ detail มาค่อนข้างดีแต่มันมันเป็น
ดี
action figure นะก็คือขยับได้ทุกส่วน
อ่า ใช่
เออจัดท่าทำท่าทางได้ทุกอย่างเลย
เนี่ย เนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆดูมากเลย งานเนก้าแม่งไม่แพ้ใครเลยอ่ะ สวยพอๆกันเลย
เออ คือถ้าเทียบกับในหมู่ของ action figure ผมว่างาน NECA ที่ทำลักษณะเหมือนภาพยนตร์อะไรเงี้ยผมว่าเขาค่อนข้างทำออกมาดีนะ
อืม อ่า ดีใช่ครับ
เออดี แล้วก็มีหลายเรื่องนะอย่างไอ้พวก
มีหลายเรื่องอันนี้ อันนี้ Predator ใช่ไหม Predator
อ่า Predator Alien อ่าอันนี้คือ
Alien
line up ของ Classic
อ่า Horror Classic Horror ทั้งหลาย
Horror อ่า ก็จะไล่ตั้งแต่แบบเหมือน Freddy Krueger ใช่ไหม
ใช่ Freddy Krueger
มีเจสัน
แล้วก็ เจสันเจสันวอยี
เอ่อเฟรดดี้ครูเกอร์เจสัน
แล้วก็ฮาโลวีน
อ่าฮาโลวีนเฟรดดี้ครูเกอร์กับเจสันมันจะมีภาคหนึ่งที่เขาเฟรดดี้เออมัน
อ่า สู้กัน
versus กันไอเจสันแม่งก็ลากเฟรดดี้ครูเกอร์ออกมาจากความฝันเลยเว้ยเออแล้วมันก็สู้กัน
เออ ไอ้นี่ก็ฆ่านี่ไม่ตายสักทีวะอะไรอะ
เอออันนี้แม่งก็ไม่ตายเจสันวอย
ใส่ได้ เออเจสันวออีไม่ใช่วออีที่เป็นหุ่นนะ
มี The Nun มีมี
มีแค่นั้นแหละตอนเนี้ย
อ่าใช่ไหมอันนี้อันนี้เรื่องอะไร
แล้วก็มี The Thing The Thing The Thing พี่
อ่ะ The Thing อ๋อ The Thing แล้วก็มี อี ที Go Home
เออใครชอบ อีที
อ่า
เนี่ยโหต้องหลงรักอันนี้มากๆ
เนี่ยใช่
นอกจากนั้นมีนี่นะเกรมลิน
เกมไอตัวเกมลินเนี่ยจริงๆอ่ะมันตัวนี้เว้ยตอนแรกดั้งเดิมเลยเลยคือมันเป็นตัวเกมลินอ่ะมันคือตัวนี้
อ่า
อ่ามันเป็นมันเป็นตัวนี้น่ารักน่ารักเสร็จปุ๊บมันเวลามันโดนน้ำเว้ย
อืม อ๋อ มันจะเป็นตัวนี้
มันจะไข่ออกไข่มันเป็นไอตัวพวกนี้เลย
อ่า
เอ
ใช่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 นี่
อ มันจะมีอีกเรื่องนึงที่ผมจำได้มันจะเป็นเรื่องไอตัวกิ้งงับงับมันจะเป็นตัวคล้ายๆเม่นเว้ย
อ๋อเออเออเออพอนึกออก
เออมันตัวคล้ายๆเม่นแล้วมันจะอยู่กันเป็นฝูงเว้ยพอมันอยู่เป็นฝูงปุ๊บแล้วมันรวมตัวกันแล้วมันเวลามันกิ้งพับผ่านอะไรกิ้งพับผ่านคนคนแม่งเหลือแต่กระดูก
พอนึกออก เออจำได้ละ
เนเวอร์แลนด์ผมว่าแฟนภาพยนตร์เกมหรือว่าการ์ตูนเก่ามาที่ร้านเนเวอร์แลนด์ได้เลยแบบ
ของ จบได้
เลือกแบบเพลินเลยเดินมาอีกหน่อยมันจะเป็นร้าน
อ่า
showcase มันจะเป็นแบบเหมือน showcase แบบเช่าตู้มีคนมาเช่าตู้แล้วเอาของสินค้ามาขาย
ใช่ใช่ใช่
เออเต็มเลยนี่เป็น Demon Slayer
อืม
ดิสนีย์ก็ม
ดิสนีย์ก็มี
ี Toy Story อะไรอย่างเงี้ยขบวนการมันต้องงงต้องแมนเนี้ยเยอะแยะเลยอ่ะอันนี้เป็นงานกล่องของแบรนด์เพสโตมันจะมีแบบอย่างเงี้ยเป็นสีอันนี้ใครอยากดูว่าไอ้ตัวจริงมันเป็นยังไงมันก็มาดูตรงนี้ก่อนก็ได้หรือว่าอยากได้ตรงนี้เลยก็ซื้อไปเลยก็ได้เออ
อันนี้อุลตร้าแมน อ๋อเหรอ ซื้อไปเลยก็ได้
Funko Pop ตัวแบบพวก
โกกู
จาก Star Wars โกคูแมนดาโลเรียนอะไรเงี้ยก็เหมือนมีก็บางอันมันไม่มีขายแล้วหรือว่าเหมือนนักสะสมเขาเอามาปล่อยตามตามตู้เช่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
เออ อ่าใช่
มันก็จะมีของแปลกๆหรือว่าของหายากที่เราแบบบางทีเราเดินไม่สามารถเดินไปซื้อได้เลยอะไรเงี้ย
อืมอะไรอย่างนั้นใช่
เออเราก็สามารถมาหาในจากร้าน showcase อย่างเงี้ยได้เลือกเดินของ showcase อ่ะบางทีเราก็ดูดีๆข้อแนะนำหนึ่งดูตำหนิหน่อยก็ดี
อ่าใช่ถูก
บางทีบางทีร้านเขาเขียนแล้วแหละว่าแบบตัวไหนไม่มีตำหนิของครบไม่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เช็คก่อนซื้อดูอีกทีนึง
มีตำหนิ อ่าเช็คก่อนซื้ออีกทีหนึ่งเพราะอย่างที่บอกมันคือร้านแบบว่าบางทีคนมาปล่อยอ่ะของเอาของตัวเองมาปล่อยอ่ะ
เออ ใช่ใช่มันมีหลายอย่างมากอ่ะคือมีเกือบทุกเรื่องที่เราต้องการเลยเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเลือกดู
อืม ใช่
จริงๆอ่ะชั้นสามอ่ะต่างจากที่เราปกติเราพาไปมันจะมีร้านคุณจอยใช่ไหมพี่กิต
ใช่ พิกิต
ชั้นสามอ่ะมันยังมีอะไรอีกเยอะเลยอ่ะ
ก็จะมีแบบงานอย่างนี้
พวกงาน figure ต่างๆเออเยอะเลยเป็น figure ผู้หญิง
อ่า เป็นงาน อ่าผู้ซื้อผู้หญิงไอ้นี่ไง
อ่า อันนี้อันนี้ที่เราดูที่ฮ่องกงอ่ะ
เออที่ผมถามพี่ว่ามันลอยอยู่เหรอ
เออ เฮ้ยมันตัวมันตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่มาก
เฮ้ยจะเห็นในกล่องมันก็ไม่ใหญ่มากอ่ะเออ
กล่องมันเล็กพี่กล่องมันดูเล็กใช่
เออ
เอาออกมามันก็ใหญ่อยู่อะเนี่ย
เฮ้ยตัวเลือกเลย NieR Automata งานจับฉลากที่เป็นบัสหัวอันนี้เป็นรางวัลรางวัล
อ่า
B
อ่ารางวัลบีรางวัลบี
มันมีรางวัล A
เล่นด้วยกันปะเดียวโตมาตา
เนีย NieR Automata อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นรางวัล
อ่า
last one ผมดูนะอิจิโกะตัวนี้นี่แบบผมแม่งเล็งอะมันเป็นตัวลิขสิทธิ์เว้ย
อ๋อค่ายอะไรพี่
อ่าไทอีเกิล
อ๋อ
อ่า scene scene แห่งความทรงจำ
ซิน เอ่อจีนที่แบบว่า
ระหว่างเรโนคุกับอากาสะ
อ่า
เขาบวกกันในภาคไอ้รถไฟนิรันดร์แล้วก็มีดราก้อนบอลที่มันเป็นแบบ
ตัว เอส ดี นะ
เออ นี่นี่นี่เขามีโชว์นี่นี่
ไหน
อยากให้ดูมาร์เก็ต armor suit อันนี้คือเป็นเกาะของมาร์เก็ตนะโทนี่สตาร์กอ่ะเข้าไปร้านอาหารโทนี่สตาร์กอ่ะมันเดินออกมา
อ่า
ก็จะเห็นอ่ะมาร์เก็ตมันยืนท่านี้เลยเอ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นไอ้ฐานตัวตัวยืนของเขาเนี่ยมันเป็นไอ้นี่นะ
อาร์เรเตอร์
arc reactor ของ
ของตัวของโทนี่เขาเลย
ของโทนี่อ่ะ detail ก็ดูโอเคนะแต่ว่ามันขยับอะไรไม่ได้เลยนะตัวนี้ที่ร้านจอรี่ทอยยังมีอยู่ยังมีอยู่ใช่ไหมตัวนี้เออยังมีอยู่อันนี้ก็เป็นร้านร้านคุณจอรี่ทอย
จอรี่ทอย
สวัสดีครับพี่เออร้านใหม่จะแน่นๆหน่อย <laughs> แล้วแต่จริงๆมันมีเซฟิรอสอีกตัวนึงใช่ไหมเซฟิ
เซฟิรอสตัวแรกเลย
เซฟิรอสกับทีฟ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ไซเบอร์พังอ่ะ
อ๋อ นี่นะ
เออใช่ผมชอบตัวนี้
ยังมีลูซี่อีกตัวหนึ่ง
เออผมอยากได้อ่ะตอน
เออ
คือตอนเพิ่งดูเสร็จใหม่ๆอ่ะอยากได้ทั้งคู่เลยนะ
ซึบาสะฮะตัวชไนเดอร์
อ๋อตัวซูเปอร์สาอ๋อ
ชอบคอลเลกชันนี้
คุณชอบทุกอย่างเลยอะอะไรอะ
อันนี้คอลเลกชันผู้หญิงในนารูโตะไงใส่ชุดกิโมโน
อ๋อ ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
อันนี้คุณเล่นในซากุระดังโงะ
อันนั้นคืออะไรไอเอ็นเอ็นดอยอย่างนี้มันเป็นเอาไว้เขาเอาไว้ใส่ part หน้าเหรออ๋อ คนเอามาเปลี่ยนก็ไม่ต้องแบบเอาไปใส่ในกล่องก็ได้ตั้งโชว์ได้ด้วยใครอยากได้จริงๆก็ไปทักที่เพจของคาวทอยได้เลยเพราะพี่เขาลงแบบของเวลาของเข้ามันจะเยอะมากแต่ว่าพื้นที่ในร้านมันอาจจะมีจำกัดนิดนึง
อ่า
บีเคเค
แคบริก
Brick
อ่า
Luxury อ่าฮะ
ใช่ตอนนี้ก็จะมีทั้งกล่องสุ่มแล้วก็แบบบิกอยู่ข้างใน่
อาใช่ Bearbrick ก็เพียบเลยกล่องสุ่มก็เยอะเลย
ใช่ ใช่อยากได้อะไรก็ถามพี่คนนี้
อ่า อ่าสวัสดีครับถามได้เลยไม่ต้องกลัวอาจจะหน้าโหดไปนิดนึงแต่ว่าใจดีมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหมอนชิชิมอนชิชิหัวโล้น
อะไรอ่ะ
ขอบคุณ
อันนี้เหรอมันชิชิเหรอ
ใช่ครับมันซีซีครับ
อันนี้มันชิชิเหรอ
ใช่มอนชิชิ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
บ้านเธอก็มีฮงลกซิ่วอ่ะ
มีจริงจังอะไรวะเนี่ย
แบบเป็นนี่ไงทามากอสไง
เฮ้ยมันเปลี่ยนหน้ามันเปลี่ยนหน้าได้
นี่ไงพี่มัน
มันเปลี่ยนหน้าเนี่ย
เออเขาเรียกแบบทามากอตจี้อ่ะเฮ้ยนี่ร้านพี่เขามีเขามีร้านแรกเลยเนี่ยที่ผมเห็นนะเดินเออ
เออเพิ่งเห็นเนี่ย อะไรนะหน้ากากแอคชั่นม
แฟชั่นี
ชิโร่
ชิโร่ ไอหมู
ไอหมูชื่ออะไรไม่รู้ถ้าสุ่มแล้วไม่ชอบ
อ่า
สมมติสุ่มมอลลี่อันเนี้ยถ้าได้สีไม่ชอบก็เปลี่ยนกับตัวนี้ได้
อ๋อเปลี่ยนตัวกับที่มีอยู่ที่ร้านแล้วนึกว่าสุ่มแล้วไม่ชอบก็เปลี่ยนกล่อง บีเค
อ่า
เค
Brick Luxury
Brick Luxury เราก็มาอยู่ที่ชั้นสอง
อ่าชั้นสองก็ไม่พ้นต้องแวะที่นี่
ชั้นสอง
วันนี้มีคอยคิง
<laughs> ผมเห็นหน้ามันแล้วแบบว่าตลก
หลายๆคนที่ไม่ใช่แฟนโปเกมอนแล้วรู้จักตัวเนี้ยก็จะแบบเฮ้ยครบแล้วเหรอ
เอ
เอ้า
อ
เห็นปลาอย่างเงี้ยร่างสองแม่งเป็นมังกรนะเว้ย
เหรอแล้วจะมีกันดั้มวิงกันดั้มวิงซีโร่ ก่อนก่อนหน้านี้ยังมีคนหานะเออดูดิสวยไหมล่ะมันเวอร์ชันของคาโตกิฮาจิเมะ
อืม
decal หาว่า decal เผื่อเอาไปใช้งาน
decal
custom อะไรอย่างงี้ได้ร้านพี่ไอก็มีขายเต็ม
คำถามจากทางบ้านครับ water decal ต่างจาก decal ธรรมดายังไงครับ
decal ธรรมดามันคือค่าสติกเกอร์แตะได้เลยความทนทานผมว่าพอๆกันแต่ว่าความเนียนอะ
อืม
water decal อะเนียนกว่า
เนียนกว่า
หมดแล้วนะมามาแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
เหลือแค่เหลือห้ากล่องรวมห้า
อืม
ใช่เหลือห้ากล่องภูเขียว
กล่องเหลือหน้าร้อน สกูเขียวตัวนี้
ไวด้า
อ่า อ่า
ใส่ฟรีดอม
ไอ้เขาบอกว่าจะทำ เอ็ม จี เหรอไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ต้นปีหน้าซื้อป่ะ
อ๋อเหรอคืออยากกลับมาเล่นมากเว้ยแต่ว่าตอนนี้มันมันเหมือนห้องมันไม่พร้อม Immortal อันนี้เป็นภาคไอ้ Freedom ใช่ไหม
อ่าใช่ตอนแรกไอ้เข้ามีกลับมา
เออ นี่
แล้วก็ซีก๊อก
ซีกอกมันมันดีไซน์โดยฝั่งอเมริกาดีไซน์ไว้ตัวเนี้ย
คืออะไรอ่ะ อ๋อเหรอ
ยุคมันบอกว่าละอาไฮละอังเซียเป็นคนเขียนวะ
เขาบอกไฮรักของเซลวาดเหรอแต่ทำไมในประวัติมันบอกว่าฝั่งอเมริกาเป็นคนวาดไม่ใช่เหรอ
ใช่ เราไม่รู้ข่าวสารสมัยก่อนกับสมัยนี้อาจจะต่างกันแต่สมัยนี้อาจจะถูกก็ได้สมัยก่อนมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไง
อ๋อ เออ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 
สมัย ยุคนั้นผมยังปวชอยู่เลย
อ๋อ
ยุคนั้นผมจำได้เลยผมเรียนปวชสองมั้ง
แต่ดีไซน์มันไม่เหมือนกันดั้มเลยนะเว้ยแบบเพราะว่า
ไม่เหมือนเลย
เพราะว่าไอไอไอเขาอะปกติมันจะอยู่บนหัวนะ
คนเมก
เออ
เออ
เป็นคนอเมริกันเขาน่าจะชอบอะไรแบบนี้
อันนี้แม่งอยู่เป็นหนวดเลย
เอออันนี้อันนี้อะไรคือรีเหมือนกัน
เข้าหน้าเนื้อ อ่าเอ็กเซีย
เอ็กเซียอ่าเอ็กเซีย
รีบมาซื้อเดี๋ยวก็หมด บีบี
อ่าบีบีมันคือไซส์ เอส ดี
อ่าเลกิเลส
อ่า ไอซูพิเลีย
ซูพิเลีย
อ่า
อ่า
อาจีปู่ที่ร้านหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็มาแล้วต้นเดือน
อ่าเดือนหน้ามาแล้วอ่าใครหาอาจีปู่อยู่ก็เดือนหน้าเราซื้อกันได้เลยเป็นไงคนนี้
ใช่
เสียตังค์บอกพี่ไก่ว่าให้เก็บไว้ให้
อ่า
อ่าวันนี้ก็เลยต้องมาเอาของวันนี้เราได้พาเพื่อนๆมาดูแบบพวกโซนที่มันเป็น showcase
โซนอ่า
แล้วก็เป็นโซนร้านเปิดใหม่อะไรอย่างนี้นะเออ
อ่ารวมถึงมุมร้านต่างๆที่เราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เดินเข้าไปด้วยของหายากก็มีมาดูมาตามดูเอาก็ได้
อ่าใช่เราพาพาเพื่อนๆมาอัปเดตไปในตัวด้วยแหละแล้วก็ยังมีของอะไรใหม่บ้างร้านประจำของเราก็มีแวะอย่างร้าน สี่จุดศูนย์ อย่างเงี้ยก็มีของเซลล์ร้านดีทอยก็มีการพามามาอ่าเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
restock อ่าเป็น restock ใช่อ่ะ
อ่า restock เข้ามาใช่ สนับสนุนเพื่อนๆเดินทั่วๆนะไหนๆมาแล้วเดินให้ทั่วๆเลยทั้งชั้นอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรๆซ่อนอยู่เยอะ
อ่าเพราะอย่าง ใช่มันร้านลับร้านที่แบบอยู่ในหลืบเราอาจจะไม่เคยเดินเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีของที่แบบยังไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม ช่องทางการติดตามเรามีทั้งหมดตอนนี้สี่ช่องทางด้วยกันเรามีทั้ง YouTube Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับอยากให้เพื่อนๆ follow ทั้งหมดเลย
ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับชอบมากก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับถ้าโคตรชอบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ให้เราไปทำอะไรอยากเห็นอะไรอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้เลย
อ่า อ่า คอมเมนต์บอกได้เลยรวมถึงเจอตัวจริงเราตามงานต่างๆก็เดินมาบอกได้นะอ่า
เจอเราไปที่ไหนก็ทักทายกันได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ Hobby Gang แล้วเจอกันเทปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
Hobby Gang เจอกันครับ